โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กับผม FERlaBy เนาะ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวัน รอบนี้ก็ตั้งใจว่าจะทำจริงๆนะครับ จะพยายามให้โหดที่สุดนะครับ อันนี้ผมไปโหมดธรรมดาสองสองเนาะ คือจะมาทำคลิปไงถ้าเกิดว่าไป เขาเรียกโหมดอะไรคือโหมดแรงบอก ถ้า ถ้าเกิดว่าเป็นพวกจัดอันดับนี่คือ โอ้สองสี่สู้ยากครับ ประเด็นคือเกมนี้มันไม่มีสองสองด้วยสิ เดี๋ยวผมมีผมมี อะไรจะเล่นกับตัวนี้เนาะ ประเด็นคือไป YouTube ไปดูใน YouTube นะครับของเกมนี้มา ก็เลยพอได้เทคนิค เล็กๆน้อยๆครับเอามาฝากกัน ว่าจะ <laughs> ผมก็ผมจะไม่ตัดคลิปอ่ะผมจะ ไอ้นี่ได้ไหมพักหลังขี้เกียจด้วยขี้เกียจตัดคลิปขี้เกียจทำอะไรด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องปืนเนาะเรื่องปืนนี่ผมก็ พักหลังๆผมไปติดใจ ไอ เอ อาร์ เก้าเจ็ดเขาละ ไม่รู้อะครับแต่ว่าเป็นน้อง sniper นิดนึง อันนี้อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยเนาะพอดีว่าลูกชายผมก็กำลังดู การ์ตูนอยู่ ไม่ซีเรียสครับถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในโหมดแรงเนาะ ไปเรื่อยๆครับ แต่ก็บางสถานการณ์กำลังมันๆก็ อย่างว่า อัดรอบที่แล้วว่าจะลงสักหน่อย ดันไปเพิ่ม frame rate ไอวิดีโอมากไปนะครับกระตุกเลย ก็เลยไม่ได้ลงคลิปได้ลงคลิปแค่แต่เปิดเปิดช่วงหนึ่ง แล้ววันนี้ไม่ได้ stream เลยเนาะ ไม่ มาพลาดกับสายสตรีมเมอร์ซะได้ เดี๋ยวผมจะพยายามตั้งใจเล่นเนาะ ขนาดตั้งใจเล่นนะเนี่ยปืนลั่นแล้วลั่นอีกอยู่เวรกรรมสไนครับ โอ้คาร่าเล่นยาก
The safe zone has been redefined.
เอ เค สี่เจ็ด เอ เค สี่เจ็ด จริงๆปั้นขึ้นไปก็ใช้ดีนะผมบอกเลยว่าใช้เป็นปืนกระบอกหนึ่งที่ใช้ดีอะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงแล้ว ไม่รู้สิผมชอบ เอ เค มากกว่าสกา ว้าว ได้หน่อย ตัด cutscene มันก็จะโหดๆนิดนึง อ่ะฮะ เอาไปแทนคาร่านะ ไม่ไหวจริง ประเด็นคือผมตั้งปุ่มไง ตั้งปุ่ม อ่า ออกมาในลักษณะนี้จะเป็นปุ่มยิงสองปุ่มอยู่ข้างกัน จะเป็นยิงซูมแล้วก็จะเป็นยิงแบบไม่ซูม มันบางทีผมใช้กล้องไอ้กล้องคูณหกเนี้ย กล้องคูณหก กล้องคูณสี่อย่างเงี้ย ว้าว บางทีใช้กล้องคูณหก กล้องคูณสี่อย่างนี้แล้วคราวนี้ ในระยะประชิดที่แบบว่ามันซูมช้า พอไปใช้กล้องแบบซูมหนักๆแล้วมันซูมช้าก็เลยจะตั้งเป็นสองปุ่มมากกว่ากับการถืออ่าลูกซอง
ก็เก็บมาใหม่ยัง
หืม เก็บอะไรเอ่ย
ยังไหม เขาเอาเก็บใหม่แล้ว
จริงๆผมก็กะว่าจะทำไอ้นี่เหมือนกันอะแต่ผมหาปืนไม่ได้ พยายามตามหาอยู่ <coughs> อามือหนึ่ง
จะเอาอะไรอ่ะ หืม จะเอาอะไร
ฮะ
คุณจะเอาอะไร
จะซื้อปืน
ซื้อปืนเหรอเขาเรียก airdrop ให้ไหม
เออดี
The safe zone is shifting.
แต่ว่า AirDrop กล่องนึงก็อยู่โน่นดิ
เรียกมาแล้ว
ไม่ทันแล้วด้วย ไว้
อืม
เอาก็เอาเอาให้มันจบๆไป
ไม่
โอเคครับอยู่กับ เอ เค สี่สิบเจ็ด กับตัวผมเอง FERlaBy ไป ลุยครับ กล้องคูณสองก็พอนะผู้ชม แต่ถ้าเกิดอยากได้ไกลกว่านี้จริงๆอ่ะ แนะนำให้ไปฮะ
เรื่องอะไรอีก
ปืนลั่น แล้วก็จะมี AirDrop ฟ้าอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวไปเอาสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าผมอยากจะถือคิดอยู่เหมือนกัน จริงๆถ้าถามว่าผมใช้อะไรก็ ส่วนมากกล้องคูณสองอ่ะ มันมันปลื้มสุดละ
Taking fire!
ไอสัตว์เอ้ย
Enemy spotted!
เก็บไปครับ โถยทิศ มา โอ้ย ลูกก็โผล่มาอันนี้เลย โอ้ยเวรกับ
Weapon here.
เช็ดเคเอ้ย
อะไร
ดีเซอร์ดีเกิลนะ อ๋อ เอ็ม โฟร์ คลิปผมยังไม่สวยเลย อุตส่าห์แนะนำการแต่งปืนไปอย่างดี แล้วมันจะเป็นปืนระยะกลางเนาะ ถ้าเกิดว่าจะแต่งแบบ เอ็ม โฟร์ ผมคลิปที่แล้ว ตามดูได้นะครับ อยู่ในช่องเลย
คนฟาร์มมาหมดแล้ว
ที่ไอไม่ใช่ส้นตีนติดคอแต่อยากได้แบบส้นตีนติดคอสักหนึ่งที มีไหมวะ
ไม่ถึงเลยค่ะ ทำไมมันเยอะจัง
อ๋อ เดี๋ยวผมไปเอารถมาเล่นดีกว่า ถ้าเกิดปรับกราฟิกต่ำภาพมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย คือ ถ้าผู้ชมเห็นในมุมไหม มันจะมีแบบ มันจะมีจุดให้เราหลอนนิดๆอะ แต่จริงๆก็เป็นการจัดตั้งภาพของเรา เกมนี้ผมแนะนำด้วยเกมนี้ผมแนะนำให้เล่นด้วยเนาะ ลองสักครั้งครับเผื่อท่านผู้ชมจะติดใจเหมือนผม เอารถอยู่ไหนหมดวะเนี่ย ความสามารถพิเศษของของฮีโร่นี่ก็เกี่ยวนะครับ เกี่ยวกับความโหดของท่านผู้ชมเองก็เหมือนกัน พวก passive skill พวกอะไรต่างๆ อ่า อย่างนี้ผมจะตั้งอะไรให้ดูเล่นๆ จัด ไปครับ
Defensive turret activated.
เนี่ย มันจะอยู่บนรถเราครับ สำหรับแบบสายขับชมเมืองเนาะ ไม่ใช่ขับชมเมือง ขับ ขับเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ย แต่ความจริงแล้วถ้าเกิดว่าเล่นกับแฟนเล่นกับเพื่อนอย่างผมอะผมเล่นกับแฟน ส่วนมากก็ให้แฟนโผล่ไปนอกหน้าต่างแล้วก็ยิงมันก็โอเคเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็นปืนป้อมปืนอย่างเงี้ยมันจะอัตโนมัติมากกว่า ขึ้นมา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 
แล้ว
เฮ้ย อ้าว ปืนกูหาย ป้อมปืนหน้ารถกูหาย
เสีย
ฮะ
แต่มันไม่ได้เสีย
ชนเจ็บใช่ไหม โอเค โหบวกแม่งเลยที่รักโหยิงแม่งเลย มันก็ขึ้นไปข้างบนเหมือนกัน ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมัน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  มันก็ยิงเราอยู่เหมือนกันยิงมันยิงมัน โดนไหมน่ะ โดนไหมน่ะ โดนไหม แต่ว่ายิงโดนมาอยู่ใช่ไหม พยายามยิงเข้าในกระจกอะ ตอนนี้เราก็โดนไล่ๆ
เรียบร้อยล้มไปหนึ่ง
มันอยู่ไหน เยี่ยมว่ะ
เก่งเชีย อยู่ข้างบนไหม
กำลังตามอยู่
ยังไงยังไง ยังไง กูล้ม
เรียบร้อยมันตาย
ว่ากูล้ม
มึงล้มแต่มันตายที่รัก
มาเอากูก่อน
นี่เป็นไรที่เธอล้มแต่มันตาย เรามาสองสองเนาะ
อือฮึ
ไม่ต้องกลัวแล้วจุดเนี้ย มาผู้กองวิ่งเข้าวงกันต่อ ไม่อลิซาเบธลูกพ่อ
กูวิ่งเข้าก่อน
ไม่ได้ ทิ้งอลิซาเบธไม่ได้
กูก็ขี่มาแล้วกัน กูรออยู่นี่
Using a bandage.
โอ้ยเชี่ยเจ็บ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  วงบีบโคตรเจ็บอ่ะ ไงมึงจอดรถตรงนี้แล้วมึงล่อกูละสิ สัตว์ไม่ได้เดีย
Defensive turret activated.
ไป
The safe zone has been redefined.
เพื่อ รถมีป้อม รถมีป้อมปืน อย่างน้อยๆก็เวลา เราขับผ่านศัตรูแล้วเราตาถ่วงไงประเด็นนะ ก็ได้อีนี่อะไรช่วยยิงหน่อย เฮ้ยเหลือเก้าคนว่ะ เก้าลบสองเหลือเท่าไหร่
นั่นน่ะเห็นแล้วยอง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 
อยู่ไหนวะ โอ้ยสัตว์ ได้ไหม ไหน ได้ยัง
กลางขึ้นเขา หัวตาเว้ย
โอ้ยอยู่โน่นดิ
Enemy spotted! Taking fire! Enemy squad wiped out!
เยี่ยมครับ เก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งทลายทีม ตายห่าไปแล้ว อยู่ไหนอีกตัว ยิงมะเขืออะไรเนี่ย
ว้ายิงกูกูจะล้ม
รวมแล้ว
ซอง
ฮะ ว้าวเมียตายว่ะ
ซองเด้อ โอ้กูไม่เคยเห็นกัวตาถั่ว
มันไม่เห็นไงประเด็นอะ แล้วรู้สึกว่ากูต้องโดนยิงอีกมั้งเนี่ย ตาถั่วจริงๆอันนี้ไม่เห็นจริง
The safe zone is shifting.
ก็พยายามหนีอยู่ ศัตรูมันอยู่ไหนคือบนเขาปะ ขับผ่านก่อน อย่าไปคิดอะไรมาก
ไม่ลงบนสุดเลย ตรงอย่างเดียว กูไม่ต้องไปหาซากุระ ศัตรูอยู่ข้างบน
เดี๋ยวแล้วกูจะขึ้นไปข้างบนไปหามันเพื่อ
นั่นแหละมึงจะขึ้นไปทำไม
นั่นน่ะสินะ ลงมาแต่งรถก่อนได้ไหม
Defensive turret activated.
เท่อยู่เลย ลงมาง่ายไหมเนี่ย มาท่านผู้ชมบอกบอกตามตรงขึ้นบีบหัวใจสัตว์บีบหัวใจโคตรๆ
ตามอยู่ทางไหนวะ
อ้าวโอเคมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เหี้ย
Enemy spotted!
ไม่มีปืน
โอ้โห เก็บมันอยู่ โอ้ยเชี่ยเอ้ย โดนยิงโดนยิงไม่ไหวล่วงแล้วเรียบร้อย
The safe zone has been redefined.
อีกทีเรา
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว อึดอัดจริง
The safe zone has been redefined.
เห็นแบบๆขึ้นไปชนแม่งเลย คือประเด็นคือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยไง แล้วคุณก็ดันมาโดนสอยก่อน
Zone is shifting.
ผมลงรอบนี้ผมจะเหลือปืนสั้น มาละ มาละ ระเบิดล้วนๆเลยเฮ้ย
โอ้ ตัวหนึ่งเกาะไม่มีตัวหนึ่งเกาะเต็ม มันว่าเขาไม่เข้าไปมันก็ออกมาหาเลย
ก็ประมาณนั้นวงบีบวงสุดท้ายแล้วดิ
อ๋อ
โอเคเราไปชมที่สองครับ กับ เอ เค สี่สิบเจ็ด เนาะ เอ เค สี่สิบเจ็ด กล้องคูณสอง กระสุนสี่สิบนัด มา มาดูของแต่งก่อนครับ เลเวลยี่สิบสามเอง เพิ่งขึ้นเมื่อกี้แล้ว โอ้ เข้าผิดกระบอกก็โทษนะ <laughs> เอ เค สี่สิบเจ็ด ครับ กะว่าจะไม่ตัดคลิปไง อันแรก อันแรกนะครับจะเป็น ปากลำกล้องปืน เก็บเสียง เก็บเสียงผมใช้เป็นเก็บเสียงนับตั้งแต่ตัวแรกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมใช้เก็บเสียงตัวที่ห้าเนาะ ต่อมาครับลำกล้อง ลำกล้องใช้เป็นตัวที่สามนะครับ นับจากตัวแรกมา ซ้ายมือ ตัวต่อมาตัวที่สามครับ ตัวที่สามนี้จะเป็นสลักมือกิฟมือเนาะ ผมใช้เป็นตัวที่สอง ถ้าเกิดใช้เป็นตัวที่สามมันจะ มันจะตัดไอตัวคุมแรงถีบลง เน้น เน้นตัวคุมแรงถีบก่อนครับ กล้องเล็ง จะเป็นกล้องเล็งคูณสองเนาะ โอเค ผ่านท้ายนะครับ ผ่านท้ายผมใช้เป็นตัว ตัวแรกเนาะ ถ้าเกิดใช้เป็นตัวสองมันจะมีแรงถีบ มันจะตัดไอ้นี่ตัวไปหน่อย แต่ว่าจะเพิ่มความคล่องแคล่ว แต่ผมไม่เอา ผมต้องการตัวลดแรงถีบมากกว่า แล้วตัว magazine magazine ผมใส่สี่สิบนัด อยากใส่หกสิบนัด แต่ว่ามันยังไม่เปิดเนาะ แต่ก็ถ้าเกิดใส่หกสิบนัดก็ ความเร็ว ความเร็วเรื่องการ reload กระสุนมันจะต่ำลง สี่สิบนัด สี่สิบนัดของผมจะเป็น damage พาหนะด้วยเนาะ ก็จะแรงๆหน่อย ประมาณนี้ครับ step ที่เล่นเมื่อกี้ อ่าโอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมอาจจะลงเลยเนาะคลิปนี้ไม่ได้ตัดไม่ได้ต่ออะไรทั้งสิ้น ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับ สวัสดีครับผม